ทำไมฉีดฟิลเลอร์ขมับแล้วยังไม่สวยนะคะ เพราะว่าแพทย์ที่ขาดประสบการณ์นะคะ อาจจะยัง มีความละเอียดไม่เพียงพอแล้วก็มองไม่ขาดในหลาย ๆ จุดนะคะ อันดับแรกเนี่ยเวลาฉีดฟิลเลอร์ขมับนะคะ แพทย์ที่เพิ่งแบบยังประสบการณ์ไม่เยอะนะคะ จะใช้การใช้เข็มแหลมปักจุดเดียวตรงนี้นะคะ ปักจุดเดียวตรงนี้นะแล้วยาก็จะกระจายทั่วๆอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เข็มแหลมปักจุดเดียวแค่ตรงนี้นะคะ จุดที่จะยังไม่ได้รับการเก็บรายละเอียดก็คือบริเวณแถวๆตรงนี้นะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยชอบมีความบุบตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการบุบตรงนี้เนี่ยต้องใช้เข็มทู่นะคะ เปิดรูตรงนี้ระหว่างไปที่ชั้น interfascia นะคะ เก็บรายละเอียดตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่มักจะละเลยก็คือจุดตรงนี้นะคะ ตรงกลางๆที่คนไทยชอบบุบลงไปนะ อีกจุดหนึ่ง ที่ชอบละเลยนะคะ แล้วก็มองมองมองอย่างไม่ขาดนะคะ ก็คือการบุบในแนวไรผมนะคะ การบุบในแนวไรผมนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่แบบค่อนข้างฉีดยากแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ที่มีเชี่ยวชาญเขาจะพยายามเก็บเข้าไปถึงในไรผมตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ที่บุบๆที่ทำให้หน้าไม่ละมุนอ่ะ บางคนเนี่ยหน้ามันดูเป็นเหมือนหัวปลาหมึกอ่ะประมาณว่านูนยุบนูนนะคะ มันจะอยู่ในแนวไรผมตรงนี้นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการเติมด้วยนะคะ ใครที่ตรงแนวไรผมเนี่ยมันบุบมากๆเนี่ยอาจจะต้องเติมทั้งสองซีซีนะคะ ซีซีแรกเนี่ยตรงแนวไรผมใกล้ๆไรผม อีกซีซีหนึ่งก็คือแถวตรงนี้นะคะนะอีกจุดหนึ่งที่ แพทย์มักจะคิดไม่ถึงหรือมักจะละเลยก็คือบริเวณตรงตรงนี้นะครับ ตรงนะตรงชิดหางตานะชิดหางตากับ เนี่ยตรงระหว่างหางตาหางตาตรงนี้กับขมับบางคนจะมียุบยุบตรงนี้ลงไปนะคะ จะต้องมีการเติมตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อความสมบูรณ์แบบนะอีกจุดหนึ่งที่หมอมักจะละเลยก็คือเส้นๆนะครับ เส้นๆตรงขอบ orbital rim นะคะ เวลาที่เติมถ้าเติมถ้าเติมเสร็จแล้วบางคนมองเห็นมองถึงแค่จุดตรงนี้นะคะ แต่จริงแล้วเนี่ยบางครั้งมันมีร่องๆแถวๆตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บร่องให้เรียบร้อยด้วยนะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือ อีกจุดหนึ่งก็คือขอบนะเนี่ยตรงนี้นะครับนะขอบระหว่างโหนกแก้มกับขมับนะคะ ต้องต้องเก็บขอบระหว่างขอบกับโหนกระหว่างขอบโหนกแก้มกับขมับเนี่ยต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะฉีดให้มันต่อเนื่องให้มันละมุนต่อเนื่องกันนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นความแตกต่างระหว่างโหนกแก้มกับบริเวณขมับนะ การเติมให้มันเรียบร้อยตรงนี้ทำให้หน้าดูละมุนต่อเนื่องกันนะคะ สรุปแล้วจุดสี่จุดที่หมอมักละเลยเวลาที่ฉีดฟิลเลอร์ขมับนะก็คือตรงไหนบ้าง อันดับที่สองอันดับแรกคือตรงนี้นะครับ ตรงตรงกลางขมับเลย อันที่สองคือบริเวณหางตาตรงนี้นะ อันที่สามเส้นบริเวณขอบตรงนี้นะคะนะขอบตรงนี้นะคะอันที่สี่คือเส้นขอบตรงนี้นะครับและอันที่ห้าก็คือแนวไรผมข้างในไรผมตรงนี้นะคะ ต้องมีการเก็บให้เรียบร้อยนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าคนไข้ฉีดแค่หนึ่งซีซีมันอาจจะยังไม่พอนะคะ แต่ถ้าฉีดข้างละสองซีซีขึ้นไปเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะเก็บทั้งห้าจุดได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะจ๊ะ